สวัสดีครับ ผมอาจารย์มานพสีเหลืองนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการอธิบายการกำหนดการเคลื่อนไหวให้กับวัตถุที่เกิดขึ้นในสไลด์แต่ละสไลด์นะครับ และก็การใช้เสียงนะครับ ในการมาช่วยในการ present ด้วยนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ผมก็จะเปิด Presentation ของผมนะครับ ที่ผมได้เตรียมเอาไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ เนี่ยนะครับ มีอยู่ด้วยกัน3สไลด์นะครับ ผมจะต้องการ ให้ข้อมูลที่อยู่ในแต่ละสไลด์นั้น มีการเคลื่อนไหวตามที่ผมต้องการนะครับ ดังนั้นวิธีการก็คือผมจะเอาเมาส์ไปคลิกอยู่ใน ตัวหนังสือกลุ่มแรกนะครับ มันก็จะมีกรอบขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ไปเลือกที่ Animation ผมก็จะเลือกดูนะครับว่าผมต้องการแบบใด เช่น ถ้าเกิดผมต้องการแบบนี้นะครับ ผมก็คลิกเข้าไป ตัวอักษรก็จะขึ้นมาโชว์อย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ในรูปที่2บ้างนะครับ ผมก็เลือกเอานะครับ ว่าผมต้องการแบบใด สมมติว่าผมต้องการแบบนี้ ผมก็คลิกเข้าไป จะเห็นว่าเมื่อผมได้มีการเลือกการเคลื่อนไหวของวัตถุแล้วเนี่ย จะมีเลขนะครับขึ้นมา โชว์นะครับ เลข1สำหรับ ลักษณะการเคลื่อนไหวแบบแรกนะครับ เลข2ก็การเคลื่อนไหวในลำดับต่อไปนะครับ จะมีเลขมาระบุให้เห็นชัดเจนนะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ ผมจะขยายให้เห็นกว้างๆ เห็นไหมฮะ มันจะมีเลข1สำหรับกรอบนี้นะครับ และเลข2ก็สำหรับกราฟนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะครับ มาดูในสไลด์ต่อไป สไลด์ต่อไปเนี่ย ผมก็จะ ให้การเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับ ผมก็เอาเมาส์ไปคลิก แล้วก็มาเลือกการเคลื่อนไหว สมมุติว่าชอบแบบนี้นะครับ ต่อไป ผมก็จะเลือก แบบนี้บ้าง เวลาโชว์นะครับ ก็คลิกเข้าไป ต่อไปสไลด์ที่3 คลิก สไลด์ที่3นั้นผมจะเลือกตอนที่รูปภาพมัน ออกไปจากหน้านะครับ ผมก็เลือกไฟล์ out นะครับ ตอนที่รูปภาพออกให้มันออกไปแบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ ผมจะเลือกแบบนี้นะครับ จะเห็นว่า ก็จะมีเลขลำดับมาให้แล้วนะครับ ว่าอันไหนก่อนอันไหนหลังนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อผมได้ใส่การเคลื่อนไหวของวัตถุที่เกิดขึ้นในสไลด์แล้ว ต่อไปเนี่ยหากผมไม่ต้องการที่จะ present เองนะครับ ผมอาจจะอัดเสียงมาช่วยในการ present ก็ได้นะครับ เช่น ในหน้านี้นะครับ ผมก็อาจจะใช้เสียงนะครับ การที่ผมจะใช้เสียงก็คือผมจะเลือก insert ก่อนนะครับ คือใช้เสียงที่เคยอัดวิดีโอเอาไว้นะครับ ไม่ต้องมาพูดสดนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ audio เลือก audio from file นะครับ เสียงของผมนั้นเก็บไว้บน desktop เสียงที่ 1 คลิก insert เข้ามานะครับ เมื่อผมคลิก insert เข้ามาแล้วเนี่ย มันจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรากำลังเอาเสียงมาลงนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาในการดึงข้อมูลมานะครับ เมื่อไฟล์เสียงมาแล้วมันจะมีรูปภาพขึ้นเห็นไหมครับเนี่ยนะครับ เป็นเหมือนกระบอกเสียงนะครับ เราก็ เลื่อนมันลงมาหน่อยนะครับ อย่าให้มันไปบังกับรูปภาพที่เราจะ present ผมก็จะเลื่อนมันลงมาข้างล่าง เนี่ยนะครับ เลื่อนลงมา ก็จะมี รูปเสียงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดมันมีรูปอย่างนี้ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยก็แปลว่ามันมีเสียงแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ สไลด์ที่ 2 ผมก็จะทำเช่นกัน insert audio audio from file คลิกเสียงมานะครับ ก็จะต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ พอเสียงมาแล้วก็จะมีรูปเสียงเกิดขึ้นนะครับ เราก็ลากลงมาข้างล่าง ต่อไปนะครับ สไลด์ที่ 3 ผมก็ insert เข้าไป เลือกเหมือนเดิมนะครับ วิธีนี้ก็ดีอย่างหนึ่งคือไม่ต้องมาใช้เสียงสดนะครับ ในการ present นะครับ เราอาจจะเตรียมการมาก่อนล่วงหน้าได้ ลากลงมา นะครับ ต่อไปนะครับ ลองดูนะครับว่าเราจะ present กันอย่างไรนะครับ ผมก็จะ ไปเลือกที่ slide show เริ่มต้นเลยนะครับ ผมก็จะคลิกที่ 1 ข้อมูลก็จะขึ้นมานะครับ ยอดขายประจำปี คลิกที่ 2 ก็จะมีกราฟเข้ามานะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดผมต้องการจะ present ด้วย ผมก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ลูกศรนะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป
ยอดขายประจำปีนะครับ ก็เป็นไปตามที่ผู้บริหารนั้นได้มีการคาดการณ์ไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ ผู้บริหารก็เลยได้มีการ จัดสรรเงินจำนวนหนึ่งนะครับ ไปให้กับพนักงานในองค์กรนะครับ โดยจัดสรรเงิน 30% จากกำไรประจำปีนะครับ เพื่อแจกโบนัสให้กับพนักงานทุกคนนะครับ ซึ่งทำให้พนักงานทุกคนในองค์กรนั้น ต่างชื่นชมยินดีและมีความสุขกันไปทั่วหน้านะครับ
หลังจากที่ไฟล์เสียงหมดแล้วนะครับ เราก็คลิก ต่อไปนะครับ ก็จะขึ้นสไลด์ที่ 2 มานะครับ คลิกอีก คลิกต่อไปก็จะขึ้นภาพมา เมื่อขึ้นภาพมาครบแล้วนะครับ เราก็ไปเลือกกดเสียงให้มันออกมาเลยนะครับ
ช่วงก่อนการเพาะปลูกนะครับ ทั้งผู้บริหารและพนักงาน ได้เข้ามาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ในการเคลียร์พื้นที่หน้าดิน และทำการหว่านเมล็ดพืชนะครับ โดยใช้เวลาในช่วงหลังเลิกงานนะครับ มาช่วยในการเพาะปลูกนะครับ
ต่อไปนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็คลิกต่อไปนะครับ ขึ้นรูปภาพมานะครับ คราวนี้เราก็ กดเสียงกันนะครับ
ในช่วงก่อนการเก็บเกี่ยวนั้นนะครับ พืชผล ได้มีการออกมาอย่างงอกงามนะครับ อย่าง มากมโหฬารเลยนะครับ ผู้บริหารก็เลยได้มีการประกาศให้พนักงานทุกคนนะครับ สามารถนำพืชผลทางการเกษตรที่เพาะปลูกได้จำนวนมากนี้นะครับ กลับไป รับประทานที่บ้านได้โดยไม่มีข้อจำกัดแต่อย่างใดนะครับ
เมื่อ present เสร็จแล้วนะครับ เราก็คลิก นะครับ วัตถุมันก็จะเคลื่อนไหวออกไปนะครับ เพราะว่าในสไลด์ที่ 3 นั้นเราได้เลือก ลักษณะการเคลื่อนไหวของวัตถุนั้น ตอนที่ภาพนั้นออกไปนะครับ ลองดูอีกทีนะครับ คลิกอีกทีหนึ่ง ภาพก็จะเคลื่อนไหวออกไป นะครับ แล้วก็กดปุ่ม Escape นี่ก็คือรูปแบบนะครับ การใช้ การเคลื่อนไหวของวัตถุที่เกิดขึ้นในสไลด์นะครับ และเมื่อเรา ทำการกำหนดการเคลื่อนไหวเนี่ย มันก็จะมีรูปดาวนะครับ อยู่ข้างหน้า นี่นะครับ อยู่ข้างหน้าสไลด์แต่ละสไลด์ คราวนี้นะครับ ถ้าเกิดเรา เลือก การใช้การเคลื่อนไหวไปแล้วเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราต้องการเอาออกแล้วทำยังไงครับ เราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ ดูนะครับ ผมก็จะเอาเมาส์ไปคลิกอยู่ในกรอบของตัวอักษรนะครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Animation นะครับ พอไปเลือกเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็เลือก None เลขหนึ่งก็จะหายไป ก็แปลว่าไม่มีการใช้การเคลื่อนไหวแล้วนะครับ หรือตัวนี้นะครับ ผมก็เมาส์ไปคลิก แล้วก็ไปเลือก None เลื่อนหา None เลขก็จะหายไป ก็แปลว่าไม่ได้มีการใช้การเคลื่อนไหวของวัตถุในสไลด์หน้านี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ คลิกที่ 1 เห็นไหมฮะ มันก็มาเป็นสไลด์ที่ 2 เลยทันที นี่นะครับก็คือตัวอย่างนะครับสำหรับการ ให้การเคลื่อนไหวของวัตถุในสไลด์ และก็การให้เสียงนะครับ ในการ present โดยที่เรานั้นเตรียมตัวมาก่อนล่วงหน้านะครับ